วันนี้ก็จะหาเรื่องทำอะไรกันดีนะครับ ก็พอดีว่ามีรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ Honda Icon นะครับ ของน้องสาวนะครับ ซึ่ง ลูกสาวนะครับไปเรียน มหาลัยในกรุงเทพนะครับ ก็อยากจะได้รถไปใช้นะครับ แต่ว่ามันจอดมานานเราไม่ได้ต่อภาษีแล้วครับเนี่ย ก็คือ เราจะต้องไปต่อใหม่นะครับ เราก็ต้องมาบิ้วกันใหม่นะครับ เพราะว่ามันเกิดปัญหาหลายอย่างครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นแบตนะครับแบตเสื่อมนะครับ เราก็เอามา แก้ไขใหม่นะครับ แล้วก็ปัญหาตอนนี้ก็คือมีอยู่ 3 จุดนะครับ ที่จะต้องแก้ไข ก็คือน้ำมันรั่วนะครับ น้ำมันรั่วเราจะต้องแกะออกมาแล้วครับ แล้วก็ตัวสตาร์ทเท้านะครับ สตาร์ทไม่ได้ครับ ติดนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาแก้ไขกันนะครับ หลังจากที่ถอดฝาออกนะครับ ฝาครอบออกนะครับ แล้วก็มาเจอนะครับ น้ำมันนะครับ น้ำมันมันรั่วนะ สายน่าจะแตกนะครับ นี่ ก็รั่วจุดนี้นะ สายแตกจริงๆอ่ะเนี่ยสายแตก เดี๋ยวตัดต่อใหม่ เดี๋ยวขอแก้ไขแป๊บนึงนะ ครับหลังจากที่เราตัดต่อสายน้ำมัน แล้วนะครับ เพราะว่าสายนี้ครับมันจะ แตกนะครับเราก็ตัดออกนะครับ มันก็เลยสั้นลงนะครับ สั้นลงแล้วก็ต่อเข้าไปใหม่นะครับ แต่ว่าตัวล็อกนี่ครับ มันจะมีตัวพักอยู่นะตัวนี้ก็คือ เป็นเหมือนกับเป็น เหล็กรัดอยู่ตรงนี้ เป็นช่องของมันอยู่แต่ว่า มันเข้าร่องไม่ได้ เพราะว่ามันสั้นลงนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ใช้ cable tie นะครับ รัดช่วยนะ ก็โอเคครับก็สำหรับ จุดที่2นะครับก็เสร็จนะครับสำหรับการตัดต่อสายน้ำมันใหม่นะครับ เพราะว่าสายมันแตกนะครับที่ข้อต่อนะครับ น้ำมันมันรั่วตลอดทางเลย แล้วก็เหลือจุดนี้นะครับ เดี๋ยว ขอขี่ไป ซื้อของก่อนนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวมาแก้ตัวนี้กัน ขับรถกลับมานะครับ มาที่บ้านหลังอีกหลังหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่ายางมันจะรั่วนะครับ ปัญหาตามมาคือเราจะต้องเปลี่ยนยางนะครับขอบ 14 นะครับ เป็นยางขอบ 14 ก็จะเป็นสเปคนะครับ 70 90 นะครับ ขอบ 14 นะครับ ต้องสั่งอะไรนะครับ เดี๋ยวสั่งทางเน็ตนะเพราะว่ามันจะได้ ราคาถูกกว่านะ เดี๋ยวต้องรออะไหล่ครับ อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งยางในแล้วก็ยางนอกนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานนะครับ มันหมดแล้ว ส่วนยางหลังนะครับยังไม่เปลี่ยนนะ ก็จะเหลือ2อย่างนะครับ งาน2อย่างนะครับที่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็คือจะต้องเปลี่ยนยางแล้วครับ เปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็ ถอดตัวครอบสายพานออกมานะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวสายพานนี้รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาอยู่นะ เพราะว่าคันสตาร์ทนะครับมันสตาร์ทไม่ได้แล้ว มันจะต้องแก้ไขนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกที เดี๋ยวทำทีละอย่างครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวสั่งของก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราสั่งยางนอกนะครับ แล้วก็ยางนอกยางในนะครับ70 90 ขอบ 14 นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยเป็นยางใหม่ทั้งหมดนะ อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยครับ step ต่อไปนะครับ เราก็จะ เปิดตัวครอบสายพานนี้ออกนะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าตัวสตาร์ทตัวนี้นะครับ มันสตาร์ทไม่ได้นะครับ ถามว่าเราเคยถอดไหมนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ จะลองถอดดู เคยทำแต่อย่างอื่นนะครับ แต่ว่าส่วนนี้นะครับยังไม่เคยแก้ไขนะครับ แล้วก็ จะ ทำการเปลี่ยน น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันไปในตัวเลยครับ เพราะว่าจะต้องเอาไปให้ลูกสาวที่อยู่กรุงเทพนะครับ เป็นรถกรุงเทพครับ ก็กลับไปอยู่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ต่างจังหวัดนะ พอดีลูกสาวกลับไปเรียนกรุงเทพก็ต้องเอาไปให้ลูกสาวใช้ที่กรุงเทพครับ ไปมอมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอถอดก่อนนะ ตอนนี้เราก็ได้ถอดตัวครอบสายพานออกนะ ก็มาดูกันครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ มันสตาร์ทไม่ได้แล้วครับ มันหมุนไม่ได้เลยตัวนี้ มันจะแน่นไปหมดเลย เราต้องแกะ มันจะมีเบ้าของมันอยู่ เบ้าจะเข้ากับตัวน็อตตัวนี้เนี่ย ซึ่ง มันสตาร์ทไม่ได้ครับ เวลาเกิดกรณีแบตหมดนะครับ สตาร์ทไม่ได้ก็ จะใช้สตาร์ทเท้านะครับ มันก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ เนี่ย ถ้าสตาร์ทปุ๊บมันก็จะหมุนนี้ หมุนก็ช่วย ประคองรถไปก่อนนะ แล้วก็ไปซื้อแบตมาใส่ ก็มีปัญหานะครับ มีปัญหาที่ตัวนี้ เราจะต้องแกะออกมานะตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวขอแกะกันนะ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราได้แกะออกมานะ แน่นปึ๊ก สังเกตดูดีๆนะครับ จะมีตัวล็อก น็อตอยู่อีกทีนะครับ เราต้องเอาตรงนี้ออกก่อน ต้องแงะออกก่อน ถอดออกมาก็เคาะเคาะเคาะ ให้สิ่งสกปรกออก คอยเขาคลายตัวก่อน จากที่เรามั่วๆอยู่นานนะครับ ก็เพิ่งแกะครั้งแรกนะครับก็จะต้องนะครับถอด ชุดนี้ออกนะครับชุดนี้ก็คล้ายๆกับ hole saw เลยนะครับคล้ายๆ hole saw ที่เจาะไม้เลย แต่ว่ามันจะเป็นตัวรับ ตัวน็อตตัวนี้เนี่ย ถ้าสังเกตเห็นนะครับว่า ข้างในนะครับข้างในสปริงนะ มันสปริงอยู่ด้านในนะครับมันไม่มีระเบียบนะครับมันจัดแบบไม่มีระเบียบแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาจัดระเบียบให้เขาใหม่นะเพราะว่า มันสตาร์ทไม่ได้นะครับ แต่ว่าการถอดนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้าสปริง ไม่อยู่ในสภาพที่ ใช้งานได้นะครับ ก็พังกันทันทีนะ ก็ต้องจัดระเบียบให้เขานะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ หลังจากที่เราถอดออกมา ตกใจหมดเลย เศษอะไรก็ไม่รู้ หลังจากที่เราถอดชุด เกียร์ออกมานะครับเกียร์สตาร์ทนะ ก็เป็นดังรูปนะครับเดี๋ยวเราต้องมาจัดระเบียบให้เขาใหม่นะเพราะของเดิมนี้มันเหมือนกับ รอบมันไม่ได้นะมันเหมือนกับมันตกร่อง ถามว่าเคยถอดไหมไม่เคยถอด ก็ลองดู นะครับว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าดูนะมันจะสตาร์ทได้ป่ะ เพราะของเดิมที่ถอดออกมานะครับของเดิมที่ถอดออกมานะครับตัวนี้มันจะปิ้นออกมาเลย เป็น O-ring เนี่ย เป็นตัวกันกระแทกอีกทีนึง ตอนนี้เราก็หาจุดเกี่ยวตัวล็อกได้แล้วเนี่ยล็อกเสร็จนะครับเราก็จะหมุนไปนะ ใช้ อีกฝั่งหนึ่งล็อกด้านนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันจะ ไม่มีแรงหมุนนะครับเราก็ต้องหมุนเข้าก่อน ให้มันตึงๆมือนะ ก็ประมาณนี้ เราก็มาใส่ตัว เฟืองตัวนี้นะครับ พอล็อกเสร็จนะครับวันนี้เราก็ต้องตอกให้เกลียว ชุดนี้นะครับตัวล็อกคันสตาร์ทนะครับให้มันโผล่ออกมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตอกให้เขาโผล่นะครับ ตัวสปริงนี้นะครับมันก็จะดีดขึ้นมานะ โอ้ยได้แล้วก็ปั้มกันอยู่นานเลยครับ กว่าจะได้ ล็อกมาแล้วอันนี้ก็ใส่ตัวนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็มาประกอบกันนะครับว่ามันจะใช้งานได้เปล่า ก็ปั้มกันอยู่นานพักใหญ่นะครับกว่าจะเอาลงล็อกได้นะครับกว่าจะลงล็อกได้ ปัญหาก็คือ มันจะมีซีลิงอยู่ตัวหนึ่ง ปิ้นนะครับตัวปิ้นล็อกนะครับอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมันจะยืดๆแล้ว มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมันล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับพอเวลาเราหมุน หรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะหลุดคลายตัวตาม กว่าจะดึงสปริงนะครับมาไว้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกก็มีปัญหา แล้วก็ มันจะมีซีลกันฝุ่นนะครับตอนนี้ก็ยืดหมดแล้วก็ถอดออกเลย ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับตัวสตาร์ท ลองดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมเนี่ย โอเคครับ เพราะว่าของเดิมนะครับ ติดแงกเลยครับติดแงกเลย สตาร์ทยังไงก็ไม่ได้อันนี้ก็ น่าจะได้นะครับน่าจะได้ ลองดูครับประกอบก่อน งานซีลกันฝุ่นเรียบร้อยไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ใส่โอริง ใส่ซีลิงเข้าไปนะครับใส่ปิ้นเข้าไปครับปิ้นล็อก ก็โอเคครับ ประกอบกันนะ ของเดิมนะครับก็จะมีประเก็นกระดาษนะครับแปะอยู่เนี่ย นี่เราเลาะออกไม่หมดแล้วขี้เกียจเลาะแล้ว ขี้เกียจเลาะเราใช้ ตัวซีลแล้ว เป็นซีลประเก็นนะครับตัวนี้ ใช้แทนได้ครับ พอแห้งแล้วก็จะเป็นเหมือนกับยางนะครับยาง เหมือนกับซิลิโคนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะทนความร้อนอยู่ ว่าจะไม่ให้มือเปื้อนนะครับว่าจะคิดว่า ทำประมาณชั่วโมง หรือ2 ชั่วโมงนะครับอันนี้ล่อไป4 ชั่วโมงแล้ว ทางที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นรถตัวเองนะครับก็จำเป็นต้องทำแต่ถ้า ท่านผู้ชมนะครับดูแล้วขี้เกียจทำนะครับก็ ส่งช่างอย่างเดียวเลยนะครับ ส่งช่างอย่างเดียวเลย ส่งช่างเฉพาะทางเขาเลยครับ จบไฟฟ้าแมคคานิกนะครับ งานเครื่องกลงานซ่อมบำรุงงานเครื่องจักรนะครับวันนี้ก็มาซ่อมมอเตอร์ไซค์ โอเคครับเดี๋ยวประกอบกัน ทำเสร็จแล้วนะครับ ประกอบเสร็จแล้วบางส่วนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ประกอบทั้งชุดนะครับอันนี้ก็มาลองเทสดูก่อนนะครับอันนี้ก็เลยใส่ อันนี้ก็ใส่ที่สตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคครับ
Wow.
เอาความชัวร์ โอเค ก่อนหน้านั้นนะครับกดไม่ลงแล้วครับกดไม่ลงเลย มีปัญหาเรื่องการสตาร์ทเท้านะครับนี่เราก็แก้เรื่องของ สตาร์ทเท้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับ ระบบข้างในนะครับ โอเคครับซ่อมเรียบร้อย มือก็เปื้อนน่าดูเลย เดี๋ยวเราก็มาประกอบกันนะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขอประกอบอีกแป๊บนึงฮะเสร็จหมดแล้ว ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องทำนะครับสำหรับ รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับก็คือเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับอันนี้เราเปลี่ยนไปแล้วอันนี้เราถอด น็อตตัวนี้นะครับออกนะครับแล้วก็ไถ่น้ำมันออกนะจริงๆแล้วไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันมันใสอยู่ เพราะว่ามันนานแล้วครับไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะเราก็จะเอาน้ำมันเฟืองท้ายนะครับใส่ที่รูนี้ ใส่ที่รูนี้ แล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนออกมาแล้ว นี่เราก็ใส่น้ำมันเครื่องลงไป ก็สรุปนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เราเอามาทำใหม่นะครับ ก็คือสายน้ำมันด้านในรั่วนะครับ สายน้ำมันรั่ว แล้วก็คันสตาร์ทนะครับ คันสตาร์ทนะครับสตาร์ทไม่ได้นะครับ เพราะว่าสปริงด้านในนะครับ มันหลุดนะครับ แล้วก็มันไม่เป็นระเบียบนะครับ การสตาร์ทนะครับมันสตาร์ทไม่ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ จะติดขัดมากเลยขัดก็คือเหยียบไม่ลงนะครับ เพราะมันจะติดอยู่ในส่วนของสปริงด้านในก็เอามาจัดระเบียบใหม่นะ ก็เรียบร้อย แล้วก็ยางหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่1เส้น แล้วก็ยางใน1เส้นนะครับ ระบบไฟก็ปกติ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ก็เอามา ฟื้นฟูใหม่นะครับ ก็โอเคหมดตอนนี้ก็โอเคหมดทุกอย่างนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ หลังจากนี้นะครับ เราก็เอาไปต่อภาษีแล้วครับ เพราะว่ามันขาดมาแล้วครับ1ปี ลูกสาวจะได้เอาไปใช้ที่กรุงเทพครับ ก็โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ช่างหาเรื่องทำนะครับ ได้มีคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมการสร้างนะครับ การทำอะไรก็ตามนะครับ ที่เกี่ยวกับงานซ่อมงานสร้างนะครับ เราก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ